วันนี้
จริงปะเนี่ย แผลฮะยังไงอ่ะไม่รู้
คิดถึงทุกคนเลยอ่ะคิดถึงจูนคิดถึงพี่โอ
พี่โออย่างหล่อบอกเลยขึ้นมาอย่างเท่อะ เกินพี่โอพี่โอน่ารัก
ถึงพี่โจ๊กด้วย โจ๊กก็ยิ้มให้อยู่โจ๊กทำหน้า แล้วเราจะไปถึง final ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
คาบเกี่ยวระหว่าง2 week แค่นั้นเองนะ อยากให้เป็น week นี้ week ที่11จังเลย week ที่10เฮ้ยเราอยู่มาถึง week 10เลยเหรอวะเนี่ย
week 10
ไม่น่าเชื่อแต่เบนซ์อะ เกือบแล้ว week 2
แต่เบนไม่เขา เบนสงสารแฟนคลับ มันไม่เคยทำให้แบบโชว์ออกมาได้ดีๆสักทีอ่ะ มันพยายามแล้วนะ
ก็เบนซ์แบบไม่เก่งอะเบนซ์ไม่เก่งเบนซ์เข้าใจไหมเบนซ์รู้ตัวนี่เบนซ์อ่อน
รู้
เบนซ์ต้องนอนเยอะๆอะไอ้อะเนี่ยเขานอนเยอะแล้วเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมดูดิ
แต่เบนก็ตั้งใจเบนก็พยายามทำไมมันถึง
ก็ตั้งใจนั่นแหละมันถึงเป็นอย่างนั้นดูดิริวนอนกี่วันหนึ่งกี่ชั่วโมง
ไม่ดีสักที โอเค ได้เลย week ต่อไป week ละครเนี่ยขึ้นไปถึงด้นสดเลย
นอน
improvise ทั้งเรื่อง
เล่นเหมือนไอเนี่ยชื่ออะไรนะที่อีอ้อยอ่ะ
ย่อย อย่าจำภาพอย่าพูดถึงได้ไหม
คิดถึงไอ้กัสจัง ถ้าวันนี้มันอยู่นะมันเดินมาแล้ว เฮ้ยแต่มันก็ออกไปมันก็มีความสุขอยู่นะเว้ย นั่นนี่ที่มันไปอยู่กับใครไม่รู้อ่ะ แอบอมยิ้มเบาๆได้กันชัวร์ อุ้ย
อืม
ปากไม่ดีเลยอ่ะ
ริว
เอาก็ดีแล้วนี่เชียร์ให้เขาสองคนรักกันไม่ดีตรงไหนวะดีกว่าให้มาเกลียดกัน หรือไม่จริงอ่ะ
หยุดพูดได้ไหมถ้าหยุดพูดไปมันก็จะจบแล้วเนี่ย
แสดงว่าแม่งเอาแน่นอนไม่ได้เลย
วันนี้แค่รู้สึกว่าแบบ ต่อให้พี่เบนอยากให้มาริรู้สึกแบบนี้นะแต่ก็ไม่รู้แล้วแต่ความคิดคนแต่สำหรับเบนคือ บางทีการที่เขาว่าละแต่มาริก็อาจจะโดนเยอะไม่รู้ คอมเมนต์โดนว่าเนี่ยพอนั่งคิดไปคิดมา เขาอาจจะเตือนเราก็ได้แต่วิธีการเตือนเขาอาจจะดุไปหน่อย
ไม่ใช่ของริวไม่ได้โดนเตือนของริวโดนด่า
แต่เห็นแล้วแหละ
เข้าใจไหม
เห็นแล้ว
คำว่าไม่น่าเสียตังค์โหวตให้นี่คือเตือนอ่ะ
ก็อาจจะเตือนก็ได้นะแต่อาจจะเป็นวิธีเขา ถ้าสมมติเบนซ์โหวตให้ใครแล้วแบบ
แล้วถ้า
เฮ้ยทำไมทำตัวแบบนี้ไม่เห็น
จริงๆเราก็ไม่น่าพูดเรื่องนี้แล้วนะเอาจริงแล้วไหม
โอเค
คือไม่ได้สนใจแล้วอะ
อุ้ยนกจีบกัน ใช่ไหมใช่สองตัวใช่ไหม เหมือนเราเลย แล้วก็จีบกันอยู่ใช่ไหม
ไม่เอ็มคิดเยอะ เยอะอีกแล้ว
ทำไมไม่เล่นด้วยอ่ะแล้วก็หน้าแตกอยู่คนเดียว